เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเวลามืดค่ำบูม
ห้าทุ่มแล้ว
วันนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะครับวันนี้พี่รู้สึกอยากจะลองสักอย่างหนึ่งนะ
อืม
ว่า บ้านเราเนี่ยมียุงเยอะไหมเพราะปกติเนี่ยเราเลี้ยงหมาตัวหนึ่งใช่ไหมเคยแบ็ค นะพูดแล้วก็ตบเลย <laughs> พูดแล้วก็ตบเลย ก็คือปกตินะแบ็คเนี่ยมันจะนอนในถาดเว้ย มันจะมีถาดผ้าเช็ดเท้าอยู่นั้นนะฮะ
อืมเออหน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้าน ซึ่งมันเป็นคนมัน <laughs> ไม่ใช่มันเป็นคน
มันเป็นคนเนี่ย
มันเป็นหมา
<laughs> มันเป็นคน
มันเป็นหมาที่ติดการนอนบนผ้าเน่าๆของมันอันหนึ่งเว้ย
อืม
แล้วแบบผมก็จะทนไม่ไหวเว้ยคุณผู้ชมเข้าใจป่ะ ผมก็จะซื้อเป็นยากันยุง พี่จะซื้อเป็นยากันยุงมาจุดหน้าบ้านอ่าคือแบบเป็นยากันยุงจุดอยู่ ซึ่งวันไหนที่ไม่ได้จุดเนี่ย มันก็อาจจะโดนยุงกัดเยอะ พี่ชอบลงมาเนี่ยนั่งโง่ๆอยู่แถวๆเนี้ยโดนยุงกัด
อืม
วันนี้พี่ก็เลยไปซื้อเฮียนี่มา
เสื้อดักยุง
ใช่เพื่อดักยุง อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ ผมผมไม่ได้รับตังค์อีกแล้วนะครับ ไปเจอมาที่โฮมโปรเว้ย รู้สึกสนุก คือวัยตั้งแต่วัยเด็กแล้วที่พี่เคยเล่นเครื่องดักยุงของแม่นะ แหย่นิ้วลงไปจนพัดลมมันพังเลยก็คือหลักการมันง่ายมาก
อืม
มันเอาไฟสีม่วงๆมาล่อยุงแอบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมลุงยุงมันต้อง <laughs> เอ่อ
เพราะ
เพราะอะไร
กูเคยไปอ่านมันมันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วย
จริงเหรอ ไฟสีม่วงเนี่ยนะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ไฟหรือม่วงบางรุ่นอ่ะรุ่นที่รุ่นใหม่ๆมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาล่อยุงเว้ยเพราะเราอ่ะเพราะมนุษย์เราเวลาหายใจออกอ่ะมันจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมายุงเลยมาตอมเรา
อ่า ยุงมันก็มาตามคาร์บอนไดออกไซด์ถูกป่ะอ่า
ใช่ใช่
อ่า ใช่ แล้วก็มาตาม อ่า อุณหภูมิอุ่นของเลือดใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็กลิ่นด้วย
อ่า มันจะมีกลิ่นมนุษย์นะฮะ กลิ่นสัตว์อะไรพวกนี้นะ
ใช่
ยุงมันก็เลยมากินเลือด
เพราะบางทีเราตากแอร์เย็นๆอ่ะเย็นมากๆเปิดสิบหกองศายุงไม่กัดนะ
อืม อ่ายุงมันหนาวอ่ะแล้วร่างกายมันหนาวใช่ไหม
เออแปลก ใช่ใช่ บางทีแบบกูออกไปจากห้องอ่ะแบบคนหนึ่งยุงเยอะมากมึงโดนยุงกัดกูออกมากูไม่โดนเลย
อ่า เออ
เพราะกูเพราะกูตัวเย็นกว่าเพื่อนไง
อาอุณหภูมิอุณหภูมิใช่ไหมอ่าอุณหภูมิ
เออ่ยุงยุงมันรู้ยุงมันรู้ มันรับอุณหภูมิ
ว่ายุงนี่มันฉลาดนะครับ
ใช่เลย
ก็สำหรับยุงที่กัดเราเนี่ยวิทยาศาสตร์หน่อยก็คือยุงตัวเมีย
อืมใช่
นะยุงตัวผู้จะกินอะไรนะบุญนะ
กินน้ำหวานดอกไม้
อ่า พวกน้ำหวานมันก็เป็นแมลงตัวหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ายุงตัวเมียเนี่ยจะกินเลือดเลือดของสัตว์
มาเลย เออแล้วตัวเมตัวเมเยอะด้วยเนี่ย
เออบุกมาแล้วก็ อืมก็มีแมวเห็นไหมมันกัดแมวนะฮะพี่เคยดูสารคดีนะแต่สมัยก่อนนี่คือยุงตัวเท่าแม่ไก่เลย
อืม เออใช่
<laughs> ยุคไดโนเสาร์อะยุงมึงลองคิดดู
เยี่ย มึงคิดสภาพตัวต้องแม่ไก่มันดูดไอ้เหี้ยแมวเหี้ยนี่
<laughs> ดูยังไงนี่ตายไปเลย
ดูดทีดูดที จิ้มทีตายจิ้มอกเราทีเดียวตายเลยเว้ย
เออ ยุงตัวเท่าแม่ไก่
เออยุง
กระต๊อกจริงๆกูมีไม้ช็อตยุงเลยนะเฮ้ยแต่ว่าพี่กะจะทำคอนเทนต์ไง
อะไร
เออถ้ากูนั่งโง่ๆอยู่เงี้ย ที่บ้านกูจะช็อตยุงได้กี่ตัว <laughs> กูคิดคอนเทนต์ได้โคตรปัญญาอ่อนเลยแต่กูก็อยากลองนะ
อืม
อืมนั่นแหละ
มึงเหลือคอนเทนต์แกล้งแฟนละ
แกล้งไง
ไม่รู้แกล้งเหมือนยูทูบเบอร์ดังๆทั่วไปมั้ง
กูจะไปแกล้งทำไม
ไม่รู้กูเห็นแกล้งแล้ววิวเยอะดิ
ไม่รู้ว่าแกล้งแฟนกูรู้สึกแกล้งแล้วมัน
เออ
คนอื่นเขาดูถูกกูอะ
อืมใช่
เหมือนเหมือนกูไม่เคารพแฟนแล้วก็ให้คนอื่นไม่เคารพแฟนกูด้วยอย่างเงี้ย
ก็ก็กูเหลือบอกกูเหลือกูเหลือคอนเทนต์แกล้งแฟนละ
โอ้กูคงไม่ทำอะพูดแล้วก็มาแล้วหมานั่นน่ะ
ขับรถเหยียบเมียตัวเอง
เขารถเยอะอย่างนั้นนะอยากจะทำอยู่
ขับรถเหยียบเมีย
เออถ้าอย่างนั้นนะกูทำนะ
วันนี้จะมาเหยียบขาอิ่ม <laughs> ถอยหลังเอง
<laughs> น่าสนใจเออ
โอ้ ย
เออมันต้องแบบจริงจังเหมือนอยากได้เมียใหม่นะที่พี่อยากจะทำอยู่ มา
หัวเมียปะทะตู้กระจก
เอาหัวโขกเอาหัวเมียโขกตู้เนี่ย เออยืดเยื้อยืดเยื้อ
ไม่เบานะเนี่ย
ใช่คือเครื่องมีแค่นี้เลย
อืม
อ่าเครื่องช็อตยุงช็อตแมลงเนี่ยอ่าถ้าเป็นเครื่องนะพี่ไปถามมามันจะมีสองแบบ แบบแรกคือแบบนี้
ใช่
ก็คือแบบเปิดไฟล่อแล้วก็ดูดมันลงไปไว้
อืม
แล้วตอนเช้าเราก็มาสำเร็จโทษไง
อืม
อ่าเพราะว่ายุงพวกที่กัดมันชอบมากลางคืน
อืม
นะยุงป่านะครับส่วนยุงลายยุงอะไรมันชอบมากลางวัน นะก็คือ
อ๋อนี่เป็นแบบดูดเข้านี่หว่า
ใช่อันนี้เป็นแบบเปิดไฟแล้วดูดเข้า
แล้วก็มีแบบ electric
electric นั่นคือเราต้องติดไปสูง
ใช่
คือบินมาปั๊บมันแปะเลย
แล้วมันดูดคนตายด้วยนะมึง
อันนั้นตายเลยเหรอ
ตายมีแบบระดับไฟสูงด้วยเว้ยพวกของจีนอะแบบแม่งเอาไฟบ้านเข้ามาแล้วแปลงเป็นไฟบ้านไปเลยเฮีย
อืม <laughs> แล้วมันจะแปลไปบ้านน้ำเหี้ยแล้วฝนตกมาก็ดูดตายกันหมด
อืม ก็นั่นไงไอ้เฮียแบบของจีนถูกๆมีในลาซาด้ามึงเต็มไปหมดเลยเออมี
มีอย่างเงี้ยอ๋อ เนี่ย
ตายโหงนะมึงอันนั้นน่ะ
เออจริงจริงจริงพูดไอ้เครื่องดักแมลงที่มันเป็นหลอดไฟสีม่วงแล้วยุงแมลงบินไปแล้วแปะนะต้องระวังนะฮะ
เออไอ้เฮีย แปะอะไรไม่สัตว์
ไฟรั่วยุ่งเลยพร้อมแล้วก็คือเครื่องมีแค่นี้เลยเสียบปลั๊กใช้ได้เลยป่ะเนี่ย
เสียบปลั๊กใช้ได้เลยเสียบแค่นี้เสียบแป๊บปุ๊บกดปุ่มจบเลย
มีมีปุ่มอะไรอีกไหมมี มีแค่นี้เหรอ
ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้ เสียบปลั๊กกดปุ่มกดปุ่มจบเลย
ไหนดูดิ
นี่
คุณสมบัติ เขาแนะนำด้วยนะถ้าอยากให้ยุงดูดยุงให้มีประสิทธิภาพก็คือต้องตั้งไว้ห่างคนหรือว่าตอนคนไม่อยู่
อ๋อใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกัดคนแทนไง
อ่ามันจะไปกัดคนแทนเพราะว่าเอ่อมันก็คือการล่อยุงมันออกมาจากจมูกเลยใช่ไหมออกซิไอคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมยุงมันชอบคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่านะ
ใช่
เอาละวันนี้ไปเสียบปลั๊กเลยไหมแล้วก็พี่ว่า
เดี๋ยวหน้าบ้านเนี่ย
รอพรุ่งนี้เช้าไหม
ระวังตรงนี้
อืมนี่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 ปลั๊กพี่พี่มาแล้วไอ้แบ็คมันนอนนี่คุณผู้ชมแบ็คมันนอนนี่ไหนแล้วเราก็จะตั้ง
ตรงนี้ แล้วมันไปกัดหมาแทนเหรอ
เออว่ะเออก็หมาไม่ใช่คน <laughs> ป้ายมันเขียนบอกอย่าวางใกล้คนก็วางใกล้หมากันนะ
เออ
เออ
มึงว่าจะได้ผลไหมว่าได้ผลไหมหรือว่าหรือว่าคืนนี้ปล่อยให้แบ็คเข้ามานอนในบ้าน
พี่ว่าได้ผลนะนี่ แบ็คนอนในบ้านเนอะ
เออแล้วก็
ไม่เอาแบ็คมันคุกฝุ่นมาดูดิเนี่ยปกติผมจะซื้อเป็นนี่
แล้วก็กัดยุง
ยากันยุงแบบ แบบขด นะซึ่งเอ่อคุณผู้ชมจะด่าผมก็ได้นะผมเป็นคนที่กากมากในเรื่องแกะยากันยุง
นะแกง่ายไปฮะ
เออตอนกูซื้อมาครั้งแรกกูต้องเดินแบบบูมครับบูมแกะยากันยุงให้พี่หนะครับ
นี่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยคน สุดเลย
ยากตรงไหนวะ
แกะยากไอ้เหี้ยมึงไอ้เด็กเด็กน้อยคนไหนนะที่ไม่เคยแกะยากันยุงมาทั้งชีวิตแต่ลองไปซื้อสิบห้าบาทมาลองแกะ
เดี๋ยวกูสอนแกะมา
เออมึงนึงแกะยังไงฮะ
อ่ะผมเปิดไปอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะเปิดไปอย่างงี้เว้ย
มึงก็แค่ดันอันนี้ขึ้นบนอันซ้ายขึ้นบนอันนี้ลงล่างกึ๊ก
อ่ะ
แล้วก็จับตรงนี้ ก็เขย่าเขย่าเขย่าจบ
ไม่ได้
ไอ้ควาย
ไม่ได้มันจะหักแก๊กออกมา ไม่ได้ ไม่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 นี่ไม่ใช่ common sense ของคนทั่วไปน้องๆอย่าไปดูมันนะฮะการแกะยากันยุงทรงขดส้นตีนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก นะฮะอย่าอย่าไปดูไอ้บูมเสียบยังวะ
เสียบเสียบแล้วไม่ได้เปิด
เสียบ ไม่ได้อย่าไปทำให้เด็กดูหลายรอบเลยมันยากไอ้เหี้ยยากคือยากไอ้สัตว์มึงรู้ว่าอันหนึ่งเนี่ยกว่ากูจะแกะมาได้เนี้ยมันต้องใช้เวลามาสามนาทีเลยนะ ยากจริงไอ้เหี้ยเด็กเดี๋ยวเด็กด่ากูอีกเหี้ยกูว่ากูโดนเด็กด่า
รอยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวแกะยากจริงเว้ย เปิดนี่เปิด อ้าว
ไม่บอกกูนึกว่าเครื่องกรองอากาศ
เออมันมีมันมีรุ่นที่มันกรองอากาศได้ด้วย
แล้วกองยุงก็ไปด้วย
แต่มันแต่มันแพงเออแล้วก็กรองอยู่มันกูก็ไม่เข้าใจสามพันบาทเลยนะ
เอายุงเข้าไปด้วย
แต่นี้เรากูไม่รู้อะเฮียลองดูพรุ่งนี้เช้าไหม เช้าแล้วบูม
อืม
อืม
จริงๆเที่ยงแล้ว
จริงๆเที่ยงแล้ว อะไรครับวันนี้ตื่นเที่ยงกันนะครับเราจะมาดูนะครับว่า ยุงได้กี่ตัว
อืม
ไปดูเลยไหม
ไปดู
ดูเลยดีกว่า
เดินออกไปดู
ถ้าเกิดไม่ได้สักตัวนี่กูฮาเลย
นั่งทับทิ้งอ่ะ
จริง ไม่ได้สักตัวนี่มึงแบนนี่ผิดนะ ชืบดึงปลั๊กออกก่อนใช่ไหม
ทิ้งในจุดที่มียุงเยอะที่สุดแล้ว
ใช่ นี่คือจุดที่หมานอนนะ ยุงต้องมากัดหมาถือว่าตาม common sense มันแกะยังไง โอ้
โอ้โห
ใจ เลย โอ้ my god
ได้เยอะเนาะ
โอ้โหนี่กี่ตัววะเนี่ย หลักร้อยอยู่ว่า
อืม ได้ปูดด้วย
<laughs> ได้ผล เออทีนี้แบ็คก็จะนอนได้อย่างสบายใจแล้วแบ็คจะนอนตรงนี้ได้อย่างสบายใจโอ้ย
อืม โอ้ได้เยอะนะได้แมลงอะไรมา
ตอนแรกพี่คิดว่าเออคือเครื่องมันบอกแล้วแหละตั้งแต่เมื่อวานที่บูมบอกว่ามันจะดูดอะไรนะไฮโดรเจนใช่ป่ะ
เออดีไฮโดรเจนออก
เออมันจะดีไฮโดรเจนออกจนตัวมันแห้งตายคือมันตายห่าหมดเลยเว้ยโอ้ ถ้าเป็นเครื่องดูดสมัยก่อนมันไม่ดูดงี้นะ
อืม
อ่ะเครื่องดูดสมัยก่อนไม่ดูดยุงมันจะบินว่อนเลยเราต้องกำเราต้องกำหัวถุงข้างบนอะ
เออ
กำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมากระทืบกระทืบเงี้ยพี่เคยเคยเล่นอยู่ เออ เอาไงกับแม่งดี
อืมเผาทิ้ง
อืม เอาละบุม <laughs> วิธีชาวนะกิจยุงที่มันทำร้ายเราเว้ยมันทำร้ายเราก่อนด้วยบูมมันทำร้ายหมาเราด้วย
ใช่
นี่เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเอาคืนซึ่งไม่น่าจะผิดกฎของ YouTube แมลงเว้ยคุณผู้ชมผมทารุณกรรมแมลง ไม่นับเป็นสัตว์นะถ้าแบบเออหมาแมวอะไรอย่างงี้ เราจะเอาแบบอลังการ Amazing เลยไหม <laughs> เหมือนกับว่านี่คือวันสุดท้ายของมัน <laughs> สวดส่งวิญญาณ ยืดยาวๆอะไรยาวๆยาวๆเป็นวงกลม วงกลม <laughs> อื
ฉีดจนหมดขวดอะ
ม เป็นรูปหำ <laughs> รูปหำ
เป็นรูปอสุจิไปแล้ว
เป็นรูปเจียโอ้อะตรงนี้เลย
วางก่อนเลย
ลากมาถึงตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มันขาดตรงนี้ขาดตรงนี้ขาด อ่า มันที่เชื่อมเฮ้ยมันแห้ง <laughs> มันแห้งมุม เราไม่ได้ละไม่ได้การละ จัดไป
ถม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 
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันลามเข้าแล้วมอไซค์กูระเบิด <laughs> ทีนี้ โอเคเอ้า ในเมื่อมัน มันแห้งนะต้องรีบจุดว้าย <laughs> ไอ้เหี้ยเร็วมาก จี้ ไอ้ยางกูยาง ยุงตายของจริงนะบุม หมดละ ที่เหลือก็รอทำอย่างนี้ทุกวัน <laughs> เราก็จะทำอย่างนี้ทุกวันจนกว่า ยุงจะหมดโลกเลยมุม สัญญากูแล้วว่าจะทำอย่างนี้ทุกวัน
ได้
จนกว่าจะหมดโลกเลยนี่ ไม่เหลือซากเลยนี่
สมนายโง่
ตายพวกกินเลือดกินเนื้อชาวบ้าน
นี่แน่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 
นี่ มันจะจี่อยู่ทำไม
ซ้ำซ้ำซ้ำ
นี่หมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ <laughs> พอแล้ว ตายแล้วครับผมโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ มีแค่นี้คลิปมีแค่นี้จริงๆคือแม่งรักหมาแล้วก็รำคาญยุงเวลาที่แบบนั่งหน้าบ้านด้วยรำคาญรำคาญลงทุนเจ็ดประมาณเจ็ดร้อยบาทในเครื่องดักยุงเนี่ยรู้สึกสะใจขึ้นเยอะ
ได้ผลนะ
เออได้ผลถือว่าได้ผลนะครับตอนแรกคิดว่าอย่างที่บอกคิดว่าแบบเออจะเป็นได้ยุงแบบหลักที่เราเอามานับได้สักร้อยตัวอะไรเงี้ยอ่าอันนี้มันเกินไปแล้วมันเกินเบอร์เลยนะครับได้มาเยอะเกินไป
เยอะ
ก็เห็นว่า
เหม็นเหม็นเหม็นยุงอะ
<laughs> เห็นอยู่ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมคลิปไร้สาระแบบนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายครับ